คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่บ้านของคุณลุงฝันแม่นและก็ป้าหยัดนะคะเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะที่คอมเมนต์มาบอกให้ตามความฝันของคุณลุงและก็ป้าหยัดให้อีกรอบนะคะเผื่อว่าลุงและก็ป้าหยัดจะฝันดีมีตัวเลขเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาตามให้นะคะและก็จะนำเงินมามอบให้คุณลุงกับป้าหยัดนะคะเพราะว่ามีคุณพี่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะท่านผู้ชมโอนเงินผ่านแอดนะคะจำนวน สองพัน บาทนะคะแล้วก็ให้คุณลุงกับคุณป้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะแล้วก็ให้แอดห้าร้อยบาทนะคะแอดก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ใจดีมากๆนะคะที่แบ่งปันลุงกับป้าแล้วก็แอดนะคะงวดนี้ก็ขอให้คุณพี่โชคดีไปด้วยกันอีกนะคะแล้วก็ยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะสวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
สาธุ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงเป็นยังไงบ้างคะคุณลุงฝันดีอีกไหมคะป้าหยัดไปไหนคะไหนป้าหยัดไปไหนคะป้าหยัดไปไหนคะ
บ้านทบทบวงตึก
อ๋อไปทำอะไรคะคุณลุง
ถ้าเลี้ยงวัว
อ๋อป้าหยัดไปเลี้ยงวัว
เออ
โอ้มาไม่เจอป้าหยัดเนาะแอดว่าจะมาถามความฝันของป้าหยัดกับคุณลุงค่ะ
ที่ได้พองด้วยหลังอยากจะ
หมดตะเนงยูซับบองยัดหนึ่งคุณลุง
ฮะ
ยูซับเจียเอ็งเตียด
ได้ยัดเหรอ
ค่ะ
กิมคือปัตเต
อ๋อคือวันนี้คุณลุงมี เอฟ ซี
อ่า
โอนเงินมาให้คุณลุงอีกค่ะแล้วก็บอกว่าไม่ให้คุณลุงซื้อนะคะคุณลุงห้ามซื้อนะคะกไวติ้งเลขเด้อ
ฮะ
กไวติ้งเด้อกินมันอ้อยติ้งเต้ลุงกับป้าหยัดไม่ต้องซื้อเดี๋ยวคุณพี่เขาจะซื้อให้เองค่ะติดกิติ้งอ้อยบอเตราติดกิอ้อยเปรอเด้อจ้าน้อย เอฟ ซี อยู่ต่างจังหวัดค่ะคุณลุงก็โอนเงินมาให้คุณลุงกับคุณป้าหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะแล้วก็ให้เอสห้าร้อยบาทค่ะคุณลุงอ่าคุณลุงคุณพี่แต่ไม่ประสงค์ออกนามค่ะโอนเงินมาให้คุณลุงหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะแล้วก็ให้เอสห้าร้อยบาทนะคะอ่าคุณลุงรับเลยค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะคุณลุง โอ้ยปวดกินละให้พรคุณพี่หน่อย
โอ้ยพูดว่า
จ้า
ให้พร
ให้พรค่ะ
เออแล้วก็สมอยขอให้พรครอบครัวไหมล่ะ
ค่ะ
ลูกหลานมีความสุขความเจริญสิ่งใดที่ปรารถนาขอให้พบ ขอให้เห็นขอให้ได้ดังสายปรารถนา สิ้นกาลนานเทิน
ค่ะสาธุ
สาธุ โชคดี
งวดนี้เอากี่เตราเตียเด้อ
เออโชคดีขอให้ถูกดี
งวดนี้ขอให้คุณพี่ถูกอีกเนาะ
อ่า
จะได้รวยๆไปด้วยกันเนาะลุงเนาะ
โอ้ยายจะนึกลองเถอะยับเต็มกำเตออะเนี่ยมันมันลืมแท้ๆเลย
เอจ้า
เออ
แล้วงวดนี้เออใน
กลับไปอ่ะ
ยูซับติดเฮ้ย ฝันอีกหรือยังคุณลุงเด็กยูซับติดเฮ้ย
เต้
กระทาเด็กซับไอ้มันหนู
ทำ นี่ทำนี่ทำเขาจะด่าสู้บ้านใจไหนก็เป็นอะไร
จ้านั่นแหละเล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยคุณลุงยายอากิสดับลายายออยแฟนหนักมือสดับลาหนักมือหนักมือคลิป
ใช่เจ้
ยายอยู่ซับออยหนักมือสดับคลา อยู่ซับเอ้ย
ก็เจ็ดหกนะ
จ้าเนี่ยอากรอยนี่นา
โอ้นี่นี่
จ้า อยู่ซับทับจับไตรเอ้ยตะดะเอ้ยนะ
อ๋ออยู่สักจับใจนอนทำแล้วจับปลา
อ๋อ
จับปลาดักดักใส่นะดักดัก ดักใส่
อ๋อจ้า
ปลา ดักทรูใช่ไหม
โอ้ดะตรู
อืม นอนฝันว่าดักตกใส่ดักใส่ตกใส่ดักใส่นี่นะ
อ๋อฝันว่าไปตก
เออ
ตกทรายเนาะแล้วก็ได้ปลาเยอะใช่ไหมคะ
ก็มัน ถูก ไปดูตอนเช้าแล้วก็ถูก
โอ้ โอ้ปลาปลาเข้าทรายเนาะ
โอ้เป็นลูกปลาอะไรต่ออะไรเยอะ
อุ้ย สงสัยตัวเลขเข้าแล้วแหละลุงเนาะ
ปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่
โอ้เข้าเข้าทรายหมดเนาะ
เออ
แสดงว่าตัวเลขของคุณลุงเข้าแล้วค่ะคุณลุง
เฮ้อสั่งไง
เนาะแสดงทะเลขโจลเฮ้ย
เออ
เลขนะโจลเฮ้ย
เจอเหรอ
เพราะว่ายังตะดะตรูไตรเตราตรูไตรเตราตรูก็หมายถึง
เออ นี่คือ นี่คือโอซีเหรอ
ก็นั่นแหละปลาเข้าทรายก็หมายถึงว่าเลขนะเข้าแล้วค่ะคุณลุงเนาะลุงเนาะ
อ่า
อันไตรเจริญพองเนาะ
ก็คิดแต่ปะไหน
โอ้ได้เยอะค่ะท่านผู้ชม
ปะ ปะแต่ ปะไหน
โอ
อ่า
้
สเปียนเลยนะ
โอ
ใช้ค้องน่ะ
โอ้สะพายปลามาเลยเนาะ
สิก็ สิก็ละพอคือโศกนะ ดาดาตรอนะ
อ๋อดะตรอก
เออโอ้โอ้ย
อ๋อ จะจะไตรดะตรอก
ย เออดาตราใช้คองก็เรียกคอง
อ๋อ อ๋อเขาเรียกว่าคลอง
เออ
อ๋อเทเทปลาใส่คลองแบบนี้
คองใส่ปลาใส่ปลากองใส่กบคองใส่ปลา
อ๋อคลองใส่กบคลองใส่ปลาอ๋อได้ปลาเยอะเนาะลุงเนาะ
โอ้หลาย หลาย
โอ้ แล้วไม่เห็นแม่ช้างอีกใช่ไหมคะ
นะ
เห็นแม่ช้างอีกไหมคะ เคยยายตันไรเตี้ยน่ะ
ถ้ามันเคย
อ๋อมันเคยเตะบ้านตาไตรเนาะ
เออบ้านใจ
อ๋อ แสดงว่าตัวเลขของคุณลุงเข้าแล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณลุงก็ฝันว่าไปตกไซ
พอแต่รักธรรมดาถูที่ไหนบรรดาโน้อยเสมอ
นั่นเลยยายเนาะ
สงสัยแม่จะบันดาลให้
อ๋อสงสัยแม่ช้างบันดาลโชคลาภให้เนาะ
เขาเขาเขาบันดาลให้แต่ เขาไม่ ไม่ได้อยู่แก
อ๋อ
บันดาล เมื่อยังเพียงยังเพียงจะเขาใจก็บ้านโมโหเนี่ย
อ๋อ ใช่
อันนี้อันนี้ก็ใจหยิบ
ไตรเนาะ ก็คืนที่คุณลุงวันก่อนที่แอดมาถ่าย ไอไอคลิปก่อนเนาะคุณลุงก็ฝันว่าได้ไปจับปลากับแม่ช้างแล้วก็หลานเนาะก็ได้ปลามาเยอะนะลุงเนาะ พอวันถัดมาคุณลุงฝันวันไหนคะเดะสอบไงนะ เดะสอบเป็นไงนะหยุดไหมเนี่ย ไผจับไตรดะไส้นะ
ก็เราสั่งได้ประโยคใส่แหละ
ก็นั่นฝันฝันเมื่อไหร่คะคุณลุง
ก็ เออจะจะจะรู้ถูกไม่
อ๋อ <laughs> พอพอวันถัดมาคุณลุงก็ฝันว่าได้ไปตกไซนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ปลาเข้าไซของคุณลุงเต็มหมดเนาะลุงเนาะ
ว่าใจเขาโม ไอ้คนใจก็เสาคลองมา มามันได้สัตรูโอ้ไอ้โซ่ไอ้โซ่จะ
<laughs> ปลาปลาเข้าไซเนาะลุงเนาะ
เออ
ได้เยอะมากเนาะ
เออ
ก็แสดง
ก็ใจจะโจตรู
อ๋อไตรโจลตรูกิทาไตรโจลตรูปุ๊บเลขเตราเฮยเนาะเลขโจลเฮย
เออ
แสดงว่าเลขเข้าแล้วถ้าปลาเข้าไซเนาะ
ไอ้บ้านนาคลา
ก็เอากับคุณลุงนี่แหละเอาโชคกับคุณลุงเนาะ ก็ตัวเดิมเนาะลุงเนาะลุงก็จะย้ำตัวเดิมเนาะ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะตีความฝันของคุณลุงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณลุงก็ฝันดีนะคะฝันว่าได้ไปตกไซนะคะแล้วก็ปลาเข้าไซของคุณลุงเยอะมากนะคะมีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่เนาะลุงเนาะเข้าเต็มไซเนาะ แล้วก็คุณลุงก็สะพายปลามาที่บ้านนะคะท่านผู้ชมแสดงว่าตัวเลขของคุณลุงที่ให้ คลิปก่อนน่าจะเข้าแล้วค่ะท่านผู้ชมถ้าฝันแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าลุงฝันว่าได้ปลาทีไรตัวเลขเข้าทุกทีนะคะท่านผู้ชมเนาะลุงเนาะเวลาฝันว่าได้จับปลาหรือว่าได้ปลาตัวเลขก็จะเข้าเนาะ อ๋อมั่นใจไหมคะคุณลุง มัน
จำนี้ไงนี่จำโมเด้อ
โมเทเอเตียดโมไงเนี่ยเหรอ
แน่ อ้อยยัดอ้อยยัดกับตาแต่เราฟังแบบนี้
อ๋อ
ประมาณโมไฟเธอเจ
คุณลุง มั่นใจไหมคะ
มั่นใจ
ตัวไหนคะบอก เอฟ ซี ชัดๆอีกรอบค่ะ
มั่นใจเจ็ดหกนี่แหละมัน
อ๋อมั่นใจเจ็ดหกเนาะ
มั่นใจเจ็ดหกเจ็ดหกหกใจกลับไปกลับมา
อ๋อ อ๋อ
เจ็ดเจ็ดได้สำรอง
ค่ะ
นะ
คุณลุงก็บอกว่ามั่นใจตัวเก่าตัวเดิมนะคะเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะแล้วก็ตัวสำรองจะเป็นเจ็ดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
นี่มาหนักที่สุดคือแม่มีลูกนะ
อ๋อแม่
นะหนักใจหนักใจที่สุดคือแม่มีลูก
อ๋อแม่ช้าง
ก็ไม่ว่า ถ้าเป็นเงินอยู่
คือแม่ช้างกำลังท้องอยู่เนาะท้องใหญ่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หนักใจเรื่องอะไรเรื่องทุกข์เรื่องยากนะหนักใจมันมาแรงอ่ะ
อ๋อ
โอ้
โอ้เวลาพูดถึงแม่ช้างจะขนลุกถึงหัวเลยใช่ไหมคะ
โห โห ก็มา เรื่องเยอะเลย
ขอแม่ช้างขอให้ตัวเลขนี้เข้า เลยเนาะลุงเนาะ
อ่า
ให้แม่ช้างไปตีปิงปองให้ตัวเลขนี้เข้าเนาะลุงเนาะจะได้รวยๆกันยกช่องไปเลยลุง
เออใช่ใช่ ได้ลือเรื่องลือเด้
เนาะ <laughs>
เอา
แน่อ้อยใหญ่ตันไรกิตไว้ปิงปองอ้อยเจงเจ็ดหกหกเจ็ด
อ่า
อ้อยเมียนเมียนให้รวยรวยเนาะลุงเนาะ ค่ะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขความฝันของคุณลุงนะคะ ก็ลุงก็ฝันว่าได้แต่
ปรับ ปรับเกียร์หอยไปปรับ ปรับปรับปรับในบอลเนาะ
อ๋อ
และ ปรับเกียร์ถ้า พอเตี้ยได้สตางค์ได้สไลด์เกียร์ใจหอยคนโดเต้เจ้
คุณลุงงวด
คนมงคนไอ้คำเคยเกียร์ใจหอยเกียร์ใจวิเศษตามได้นะ
อ๋อ ไม่เป็นไรคุณลุงงวดนี้ถ้าเลขของคุณลุงเข้าเลขแม่ช้างเข้าจะมีคุณพี่เป็นเจ้าภาพสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับยายเจ้าที่ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะลุงขอให้ตัวเลขของลุงเข้าค่ะลุงเดี๋ยวลุงก็จะได้บ้านหลังใหม่ให้กับยายช้างค่ะ
ปรับปรับกี่พันปรับปรับปรับกี่พันว่าหรือคนเขาขโมยหรือน่ะ
อ๋อเราก็
ปรับ
เราก็หาที่ยกแหละลุงเนาะ
เยอะแต่ที่ปรับปรับกี่พันบ่ ที่ถ้าถ้ากี่รื้อน่ะกี่รื้อใจน่ะ
อ๋อ บะปรับก็บ้านนั้นนะ
ว่าปรับดิ
จ้าถ้าบอเต้าแต่เกียร์หมดเลือกปะเตี้ยโอ้ยเขาจะเป็นเจ้าภาพให้คุณพี่เจ้าของที่โอนเงินมาให้นะ
เจ๊บ้ามันลือเจ
ไม่เขาไม่ได้มาเองเขาจะโอนเงินมาให้ เอสสร้างบ้านให้กับตายาย ยายช้าง แน่จากสตางค์นี่นะ คนที่ให้เงินลุงมาเจ้าเจ้านี้แหละเขาว่าจะเป็นเจ้าภาพให้ค่ะลุงเนาะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆเนาะลุงเนาะ
โอ้ สอง ไอ้กำเตอ
คุณลุงก็จะย้ำตัวเดิมตัวเก่าที่ให้ก่อนนะคะท่านผู้ชม
ปัญญาเรารัน
ก็ลองพิจารณาดูนะคะ
ไอ้กำเตอ
ท่านใดที่ยังไม่ซื้อก็รีบหาซื้อไว้เลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณลุงก็ฝันดีมากนะคะเอฟเชื่อว่าตัวเลขของคุณลุงจะเข้าอีกแน่ๆนะคะเพราะว่าคุณลุงก็ไปตกไซได้ปลาเข้าไซเต็มหมดนะคะท่านผู้ชม เชื่อว่ายายช้างจะมาให้โชคกับ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมค่ะคุณลุง อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ฮะ
อวยปวดกินละอวยปวดกินติด
ปวด
จ้ะ
เออ
ขอให้รวยๆยกช่องนะลุงเนาะ
สาธุสมบูรณ์โชคดีพอเราครอบครัวมีความสุขความเจริญ หากินรวยรวย
งวดนี้ก็ขอให้ถูกหวยไปด้วยกันเนาะรวยๆ
ปรารถนาสิ่งใดขอให้พบสิ่งนั้น
จ้ะ ค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
สาธุ
แอดก็ขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะ ที่แบ่งปันความฝัน และก็ตัวเด็ดๆให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะ
ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ โชคดีรวยๆยกช่องค่ะ ลุงโชคดีค่ะ
เรียกกี่ยัยยัยแก
สวัสดีค่ะ
กี่ยัยแก